พ่อจะคอยปกป้องหนูเสมอหรือเปล่า ทำอย่างนี้ข้าจะได้รับความรักของท่านได้แล้ว รอดชีวิต ท่านพ่อ นี่ให้ท่านค่ะ ท่านพ่อรู้สึกสบายไหมคะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ สุดท้ายแล้ว ฉันจะได้รับความรักและคุ้มครองจากท่าน เอ๊ะ พ่อคะ หนูทำขนมหวานมาให้ เรามาดื่มชายามบ่ายกันเถอะ เอ๊ะ เออ มานี่สิ เพคะ ครั้งหน้าเจ้าสั่งให้ห้องครัวทำขนมหวานให้ เจ้าเป็นเจ้าหญิงไม่จำเป็นต้องทำเองหรอกนะ แต่ว่าหนูอยากทำขนมหวานให้ท่านพ่อเองนี่นะ แล้วนายคือใครกันเหรอ แอนโตนิโอ พี่ชายของเจ้า เขาได้รับการฝึกฝนในป่าเวทมนต์มาหลายปี ดังนั้นเจ้าจึงไม่เคยเจอกับเขา ว้าว สุดยอดจริงๆ พ่อให้พี่เล่าเรื่องประสบการณ์ในช่วงเวลาฝึกฝนได้ไหมคะ หนูอยากที่จะฟังเกี่ยวกับมันน่ะ ได้ไหม ไม่ได้ พ่อลูกไม่ค่อยสบาย อยากกลับไปพักผ่อนหน่อย พี่เป็นยังไงบ้าง พ่อ หนูส่งพี่กลับไปได้ไหม อันโตนิโอ ให้แองจี้ส่งเธอกลับไปเถอะ ขอรับ ท่านพ่อคะ พรุ่งนี้เจอกันนะ พี่คะ มีอะไร แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เราได้พบกัน แต่หนูจะพยายามทำเป็นน้องสาวที่ดีนะคะ <laughs> ข้าไม่ต้องการน้องสาวหรอกนะ แต่เอ๊ะ ทำไมล่ะ พี่เกลียดหนูหรือเปล่า เจ้าก็ไม่ชอบข้าใช่ไหม เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ หนูชอบพี่มากๆเลยนะ เสแสร้งนะ เราเพิ่งเคยพบกันครั้งแรก ทำไมเจ้าถึงชอบข้าได้ และก็ข้าก็ไม่ได้แสดงความเคารพตอนเจอกัน อย่าเสแสร้งที่ชอบข้าอีกเลย สีหน้าแบบนั้นน่ะ มันดูน่าเกลียด <laughs> พี่รู้ตัวจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าเขาฝึกฝนในป่าเวทมนต์มาหลายปี แต่เขาเป็นคนแรกที่ไม่อยากอยู่กับข้าเมื่อพบกัน เขาเสแสร้งอยู่ หรือเขาไม่รู้ ช่างเถอะ ถ้าใช้แรงไม่ได้ก็ให้เขาหายไปเลย อย่างนั้นข้าจะเป็นคนเดียวที่ได้รับความรักของท่านพ่อและอยู่ชีวิตต่อได้ ดังนั้นแองจี้เริ่มปรากฏตัวในชีวิตของอันโตนิโออย่างบ่อยๆ พี่คะเรามากินข้าวด้วยกันเถอะนะ อย่าออกไป พี่หนูทำขนมหวานไว้ให้ลองชิมดูนะคะ ไม่กินเอาออกไป ว้าว พี่เยี่ยมมากเลย หุบปากนะ ออกไป เอ๊ะ พี่ให้หนูออกไปเหรอ พี่ใจร้ายจริงๆเลย ชะ สัมผัสมานานยังทำอารมณ์แบบนี้ ดูเหมือนว่าเราไม่สามารถเป็นพี่น้องที่ใกล้ชิดและรักกันได้ เจ้าอยากจะพูดอะไร ก็พูดรีบพูดออกมาเดี๋ยวนี้ ฉะนั้นมีแต่ฆ่าเขาให้ตาย หนูอยากจะบอกว่าพี่อ่อนจริงๆนะ หลังจากที่ได้ยินได้เห็นวันที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งที่พี่ไปฝึกฝนในป่าเวทมนต์เป็นเวลานานมาแล้วด้วย ฉันอ่อนอย่างนั้นเหรอ <laughs> พ่อจะตระหนักถ้าฆ่าเขา อยู่ในพระราชวัง และเขามีความแข็งแกร่งมาก เขาต้องการความช่วยเหลือบ้างไหมนะ ใช่สิ หนูแข็งแกร่งกว่าพี่ คุณเบซีเคยบอกว่าฉันเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์มากที่สุดในออฟฟี่เลยล่ะ อย่างนั้นเหรอ ถ้าพี่ไม่เชื่อ พาหนูไปที่ป่าเวทมนต์ก็ได้แล้วหนูจะแสดงความแข็งแกร่งให้พี่ดู พี่กล้าไหมล่ะ <laughs> อย่างนั้นก็ได้ ไปที่นั่นในอีก3 วัน ตกลงค่ะคุณพี่ แองจี้กับแอนโทนิโอจะไปในป่ามหัศจรรย์ในอีก3 วัน เจิ้นหนานเฟย นายต้องไปด้วย พะยะค่ะ หม่อมฉันจะปกป้องเจ้าชายและเจ้าหญิงอย่างดี แต่ป่ามหัศจรรย์นั่นอันตรายมาก ถ้าเจ้าหญิงแองจี้ถูกทำร้ายเข้าแล้วก็ ข้าต้องการปกป้องเธอจริงๆเหรอ <laughs> ข้าไม่รู้ ฝ่าบาทท่านกำลังลังเล ข้าไม่อยากให้เธอได้รับบาดเจ็บ พะยะค่ะ เจ้าหญิง นี่เป็นทางเข้าสู่ป่าเวทมนต์ คุณเจิ้นขอบคุณที่ส่งข้ามาที่นี่นะ ไม่ต้องเกรงใจขอรับ แต่เจ้าหญิงไม่ต้องการให้เราตามไปเหรอ เจ้าหญิงน่ารักจริงๆ ไม่เห็นว่าทำไมฝ่าบาทถึงรักเธอมากขนาดนี้เลย ไม่เป็นไรล่ะ ท่านพี่จะปกป้องข้าเอง พี่มาแล้วเหรอ เอ๊ะ ฝากปกป้องเจ้าหญิงแองจี้จากนี้ไปครับ เจ้าชายอันโตนิโอ พวกเราจะอยู่บริเวณขอบป่าและเฝ้าเอาไว้ เจ้าชายควรอยู่รอบนอกและอย่าเข้าไปด้านใน เข้าใจแล้วไปกันเถอะ อันโตนิโอ ด้านใน อย่างไรก็ตาม ต้องปกป้องเจ้าชายและเจ้าหญิงไว้ให้ดี ขอรับ ในป่าเวทมนต์ เยอะ แค่5 ขวบมีความสามารถด้านเวทมนต์ได้ดีขนาดนี้ดูเหมือนว่ามีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์จริงๆ พี่เห็นหรือยังว่าหนูมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ที่ดีมากเลยนะ่ะ ช่างเถอะ พี่ยังอ่อนแอมาก การแสดงความแข็งแรงของหนูไม่สนุกเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ เจ้ามาทำที่นี่เป็นเพื่ออะไรกัน นี่เป็นครั้งแรกของหนูเลยนะที่ได้ออกจากวัง ต้องการนำของฝากกลับไปให้พ่อน่ะ ว้าว ดอกไม้นี้ช่างสวยงามมากเลย พ่อคงมีความสุขถ้าหนูส่งมันให้กับเขา เฮ้ย อย่าวิ่งเตะสิ เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ดูเหมือนว่านี่คือด้านในของป่าสินะ เชอะ จับ อยากตายหรือยังไง ทำไมเธอถึงวิ่งเร็วขนาดนี้ โอ้ สัตว์วิเศษระดับ6ดาว ทำไมสัตว์วิเศษระดับ6ดาวถึงปรากฏขึ้นบริเวณของป่าเวท มันอยู่ด้านในของป่าตลอดเลยไม่ใช่เหรอ อะ พี่คะ หนูจะมาช่วยแล้ว <laughs> ใบมีดลม ปัง หญิงโง่ เธอทำอะไรอยู่ ขอโทษนะคะพี่ หนูตื่นเต้นมากเกินไปหน่อย ก็เลย อะ นี่เป็นสัตว์วิเศษระดับ6ดาว ข้าไม่สามารถต่อสู้กับมันได้นาน ไปหาผู้บัญชาการอัศวินมาเร็ว ได้เลย หยุด จุ่ม แตก พี่ หนูบอกพี่ไปแล้วว่าหนูมีทักษะที่ดีในการใช้เวทมนต์น่ะ ฉันจะฝึกการใช้เวทมนต์เรียกสัตว์เวทอย่างหนักมานาน โชคดีมาก ได้รับบาดเจ็บหนักมากเลย แต่เขาก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ ฮึ แต่หลังจากที่เขาได้ตายไปแล้ว พ่อจะรักข้าเป็นอันดับหนึ่ง ขอโทษนะ อันโตนิโอ ยะ ท่านใหญ่เสียงคำรามของสัตว์เวทมาจากที่นี่ เอ๊ะ ข้าเพิ่งเห็นเจ้าชายและเจ้าหญิงไปที่นั่น เสียงคำรามของสัตว์เวทอาจมีอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าชายก็ได้ ไปที่นั่นกันเถอะ อะ เจ้าหญิงเหรอ เร็วเข้าสิ พาเจ้าชายและเจ้าหญิงกลับไปที่วังและเรียกหมอมา ขอรับ เวทมนต์เรียกน่าสนุกดีนี่ ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงแองจี้เองไม่ใช่คนที่อ่อนโยนตามที่พวกเขาพูดเลย ข้าอยากพบเธอมากขึ้นแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเวลาเจอข้านางจะมีอารมณ์ยังไง ที่วัง เอ๊ะ ปึ้ง มีอะไรเกิดขึ้น เราพบสัตว์วิเศษระดับ6ดาวในป่า เจ้าชายบาดเจ็บอย่างร้ายแรงและเจ้าหญิงหมดสติจากแรงกระตุ้นขอรับ สัตว์วิเศษระดับ6ดาวอยู่ในศูนย์กลางของป่าไม่ใช่เหรอ พวกเขาไปที่นั่นกันเหรอ เจ้าชายและเจ้าหญิงอยู่เส้นแยกเขต พวกเขาไม่ได้เข้าไปในป่าเพียค่ะ ดูเหมือนว่าสัตว์นั่นจะปรากฏตัวออกมาโดยไม่รู้ตัว พี่คะ นี่ นายเจิ้น ไปช่วยพี่สิ พี่ต่อสู้กับมังกรสัตว์ยักษ์ ไปช่วยเขาเถอะนะ เจ้าหญิงไม่ต้องกังวล สัตว์ตัวนั้นตายไปแล้ว เจ้าชายได้ปลอดภัยแล้วล่ะ ดีมากเลย แล้วพ่อล่ะ พ่อคะ หนูคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้เจอพ่ออีกแล้ว มันน่ากลัวมากๆเลยนะสิ่งที่หนูได้เจอมาในวันนี้ ไม่เป็นไร พี่ได้ดูแลหนูไม่ให้ได้รับบาดเจ็บ พ่อควรที่จะมอบรางวัลให้พี่อย่างดีนะ ได้เลย เจ้าเหนื่อยแล้วนอนพักเถอะนะ หลับ มีสัตว์วิเศษระดับ6ดาวปรากฏขึ้นที่ขอบป่ามันแปลกประหลาดมากๆ ข้าจะไปดูในป่า นายเองก็ดูแลเธอด้วย ขอรับ เอ๊ะ ทำไมพี่ยังไม่ตื่นกันล่ะ เจ้าชายจะตื่นเร็วๆนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เจ้าหญิง ข้าจะไม่ได้กังวลได้ยังไง พี่ได้รับบาดเจ็บเพราะข้านะ เจ้าชายตื่นแล้วนะ เอ๊ะ ตื่นขึ้นมาได้เร็วจริงๆ ชะ ทำไมไม่นอนต่ออีกหลายวันล่ะ พี่ตื่นแล้วเหรอ หิวน้ำหรือเปล่า อยากดื่มน้ำบ้างไหม เจ้าชาย เจ้าหญิงแองจี้กังวลใจมาก เฝ้ารอเจ้าที่นี่ตลอดเวลา ไม่ต้อง กลับไปเถอะ อย่ามากวนข้า ได้ค่ะ งั้นพี่ก็หายเร็วๆนะ หนูจะไม่รบกวนอีกแล้วล่ะ เจ้าชาย ท่านทำหน้าเย็นชาต่อหน้าเจ้าหญิงมากเกินไปแล้วนะ ปัง ครั้งนี้ไม่ได้วางแผนให้ดี ตอนนี้เขาระวังตัวแน่ๆเลย เขาควรที่จะหาโอกาสอื่น อะ ระวังด้วยนะเจ้าหญิง ถอยหลัง เจ้าคือใคร ข้าไม่เคยเจอเจ้าในวังเลยนี่นะ คนลอบสังหารมาฆ่าฉันเหรอ ข้าเป็นผู้ติดตามของท่านอย่างจงรักภักดี ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าพูดอะไร ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าพูดอะไรอยู่ <laughs> เจ้าหญิง ตอนเจ้าเรียกสัตว์เวทฆ่าอันโตนิโอในป่าเวทมนต์นั่น ข้าได้เห็นหมดแล้วนะ เอ๊ะ เจ้า